อันนี้ทรงปัญญานะครับ เป็นหลังคาทรงปัญญาหลังคากระเบื้องตาช้างของ SCG ครับ แล้วก็มานั่งเป็นลายไทยนะครับ เสา ประดู่นะครับ6ต้น ลายประดู่ เสาล่าง6ต้น ลอดล่างนะห่างกัน30 เซนครับถี่ครับ แล้วก็ข้อ2เป็น คู่นะครับยาวไม่ต่อครับ ยาวไม่ต่อเดี๋ยวด้านล่างทาสีให้นะครับ เป็นม้านั่งตัว L นะครับ อันนี้รอบข้างครับฝาเฟียมทรงไทยนะครับ มาดัดแปลงเป็นใส่ผนังบ้านน็อกดาวน์นะครับ
ไม่ได้เลย หายไปไหนตั้งหลายวัน คิดถึงนะรู้ไหม
อันนี้เพิ่งขัดไม้จาก เนียนครับ
หายไปไหนตั้งหลายวันเนี่ย มากี่ชีวิตวันเนี้ย
นี่เสาไม้แดงนะครับเสาไม้แดง
เอามาเยอะๆหายไปไหนหมดนะ
อันนี้ยังไม่ทาสีครับจะออกแดงๆอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้เป็นหลังคา
ซื้อใหม่เลย
ซุ้มบันไดนะครับ อันนี้บันได5ขั้นนะครับ ไม้มะค่านะครับบันได อันนี้เป็นพื้นไม้สักครับ ขึ้นมาก็เจอมานั่งตัว L นะครับ นั่งสบายครับ พนักพิง ครับ อันนี้มีไฟให้พร้อมนะครับมีปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ เข้ามาเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ หน้าต่างก็จะหน้าต่างสไลด์นะครับ เป็นกระจกสีชานะครับ เลื่อน มีกล่อง service ให้ครับ ตรงนี้ไว้ใส่สำหรับแอร์นะครับ มีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟครับ ก็ปลั๊กไฟ3จุดนะครับปลั๊กไฟตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ ต่างเลื่อนนะ มีกล่องเบรกเกอร์ service ให้นะครับตัวนี้ ก็นี่ มีไฟพร้อมครับตัวนี้ พื้นนะพื้นเป็นไม้สักนะครับ พื้นไม้สัก ห้องขนาด3 คูณ 3 เมตรครึ่งนะครับ3 คูณ 3 เมตรครึ่ง ระเบียง3 คูณ 2 เมตรนะครับ ฝ้านะฝ้าเป็นฝ้าหลุมครับใส่ไฟให้พร้อม ฝ้านี่ไม่ต่อไม้นะครับยาวเลยนะครับตัวนี้ ด้านข้างก็ไม่ต่อครับ อันนี้ก็ไม่ต่อนะครับยาวเลยครับทีเดียวครับไม้ฝ้านะครับ ยาวเลย เหลือทำสีครับ เหลือทำสี ไม้นี่ก็ใช้ เป็นเดือยนะครับไม่ใช้ลูกแม็กนะครับตัวนี้ครับ ใช้เป็นเดือย สวยครับหลังนี้ครับทาสีมาสวย ขนาดนี้ไม้ยังเนียนเลยครับยังไม่ได้ทำ สีครับไม้ยังเนียนเลย อันนี้ก็เสาไม่แดงนะครับ เสาคู่หน้านี่ อันนี้ไม่แดงครับ ต้นนี้ก็ไม่แดงนะครับ เสาไม่แดง คู่หน้าก็ไม่แดงนะครับสองต้นนี้ ครับฝ้าซุ้มบันไดคุมบันไดครับกันแดดกันฝนครับ